ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ผ่านท่านพันศักดิ์เจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านมวลชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้ระงับการขึ้นราคาข้าวสารถุง และระงับการออกหมายจับใบสั่งจราจร และขอให้นิรโทษกรรมใบสั่งจราจรทั่วประเทศ ตามที่ปรากฏข่าวสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุง เตรียมจะขึ้นราคาข้าวถุงในเดือนกรกฎาคมนี้ และโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แถลงข่าวว่าจะมีการออกหมายจับ ผู้ที่ไม่ชำระค่าปรับใบสั่งจราจรนั้น ข้าพเจ้านายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขอกราบเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อโปรดพิจารณาสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชา หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ขอให้ระงับการปรับขึ้นราคาข้าวถุงในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอให้ตรวจสอบโกดังข้าวสารทุกบริษัททั่วประเทศ ว่ามีสต็อกข้าวสารจำนวนเท่าไหร่ และระงับการส่งข้าวสารถุงไปต่างประเทศ ทั้งนี้เพื่อป้องกันนายทุนเอาเปรียบพี่น้องประชาชน และขอให้คงราคาเดิมจนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติระงับการออกหมายจับกรณีชาวบ้านไม่ชำระค่าปรับตามกฎหมายจราจร และไม่เห็นด้วยที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงข่าวข่มขู่ประชาชน และทำให้เกิดความเครียดสะสม ในหมู่พี่น้องประชาชนโดยใช่เหตุ ทั้งนี้ สืบเนื่องจากภาวะการปัจจุบันประชาชนประสบปัญหาทางเศรษฐกิจที่มีผลมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงขอให้ท่านระงับการขึ้นราคาค่า ข้าวสารถุงและระงับการออกหมายจับ และขอให้ใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีของท่านขอให้นิรโทษกรรมใบสั่งจราจรทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการ หากได้ผลประการใดกรุณาแจ้งให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจะขอบพระคุณยิ่งขอกราบขอบพระคุณครับ
ค้างไว้ครับค้างไว้ครับ
และน้ำมันนะคะยี่ห้าขึ้นเป็นห้าหก